สวัสดีค่ะ เบส พิมพิชาขวัญวงศ์ค่ะ อยู่คริสตจักรเมล็ดพันธุ์บายพาสค่ะ เบสมารู้จักกับพระเจ้าได้ยังไงนะคะ ก็คือคุณแม่ค่ะ คุณแม่พามารับเชื่อค่ะ พามารู้จักกับพระเจ้า หลังจากที่เบสเรียนจบที่ต่างจังหวัดอะค่ะ แม่ก็พามาที่ภูเก็ต แล้วก็มารับเชื่อที่โบสถ์เชิงทะเลค่ะ ในวันนั้นที่มาที่โบสถ์ครั้งแรกก็รู้สึก งงเหมือนกันค่ะ ที่แบบมีพี่น้องเยอะมากเลย แต่ว่าในโบสถ์นั้นน่ะรู้สึกอบอุ่นมากเลยค่ะ ก็เลยถามแม่ว่าเขาทำไมอบอุ่นถึงขนาดนี้ แล้วเราก็ซึมซับทุกวันทุกวันค่ะ ตอนแรกก็ยังกล้าๆกลัวๆยังไม่ค่อยเชื่อมาก แต่ว่าพระเจ้าก็แสดงให้เห็นถึงความเชื่อตามเหตุการณ์ต่างๆค่ะ ก่อนที่จะมารู้จักกับพระเจ้านะคะ เป็นคนที่ใจร้อนมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นคนขี้กลัวมาก เราไม่เคยกล้าไปไหนคนเดียวเลย แล้วก็เป็นคนไม่เคยมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ชอบคิดมากแบบนี้ค่ะ มีข้อเสียมากเลยในความที่เราขี้กลัวใช่ไหมคะ คือแบบเวลาเขาให้เรากล้าแสดงออกหรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะ เราไม่เคยที่จะกล้าแสดงออกเลยค่ะ เพราะว่าเราอาย เรากังวลไปหมดว่าเขาจะชอบหรือไม่ชอบสิ่งที่เราพูดออกไปไหมค่ะ หลังที่รู้จักกับพระเจ้านะคะ แม่ก็เริ่มให้เบสเข้าเข้าโบสถ์เข้าแคร์ค่ะ เริ่มต้นจากแม่พามาเข้าโบสถ์ที่ที่บายพาสค่ะ แล้วแม่ก็แนะนำพี่เฟิร์น พี่เฟอร์รารี่ พี่บีให้รู้จักค่ะ แล้วก็ไปอยู่แคร์กับพี่เฟอร์รารี่กับพี่บีค่ะ รู้สึกอบอุ่นมากเลยค่ะในการเข้าแคร์ เราได้แบ่งปันเรื่องราวต่างๆที่เราเจอมาว่าควรทำหรือไม่ควรทำอย่างไร และ พวกพี่เขาก็จะสอนเราเสมอว่า เหตุการณ์นี้เราควรเป็นอย่างนั้นนะ เราไม่ควรทำแบบนี้ แล้วเราก็ได้พูดคุยเรื่องราวต่างๆค่ะ และรวมถึงการแลกเปลี่ยนความคิดต่างๆด้วยค่ะ ชีวิตหลังจากมารู้จักกับพระเจ้านะคะ ก็คือเป็นคนที่ใจเย็นขึ้น กล้าคิดกล้าทำสิ่งต่างๆ เพราะพระเจ้าสอนเราเสมอว่าจงอย่ากลัว เพราะว่าพระเจ้าไม่ให้เรากลัวอะไรต่างๆเลย เพราะว่าเรามีพระเจ้าอยู่ค่ะ และก็อยากจะขอบคุณพระเจ้านะคะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่นานมานี้ค่ะ ก็คือเบสเกิดอุบัติเหตุค่ะ มีรถมอเตอร์ไซค์ออกมาจากซอยนะคะ มาปาดหน้าเบส และมีรถยนต์ที่อยู่ข้างหลัง เกือบเหยียบเบสครึ่งตัวเลยค่ะ แล้วเขาต้องรีบส่งเบสเข้าโรงพยาบาล แล้วไปฟื้นที่โรงพยาบาลนะคะ ตอนนั้นคือตกใจมาก คือเราไม่รู้อะไรเลย คืองงๆมากเลยคือถามแม่ว่ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะค่ะ ตอนนั้นคือไม่รู้สึกตัวอะไรเลยค่ะ ตอนนั้นหนูกับแม่หมดหวังมากเลยค่ะ คือเราเจ็บเกือบเจียนตายเลยนะคะ คือกระดูกหักเกือบทุกซี่เลยค่ะ ข้างบนนะคะ ไหปลาร้าหักแล้วก็ดามเหล็กตรงนี้นะคะ แล้วก็เจาะปอด กระดูกคอเคลื่อน แล้วก็กระดูกสะบักทุกส่วนตรงนี้ค่ะ หักทุกซี่เลยค่ะ ของท่อนบน ตอนฟื้นขึ้นมานะคะ รู้สึกเจ็บปวดมากเลยค่ะ คือเจ็บที่หัวมากเลย เหมือนว่ารถยนต์นะคะ โดนที่หัวของหนูด้วย แล้วคือเจ็บมาก ลุกขึ้นอะไรไม่ได้เลย คือลืมตาได้ พูดก็ยังไม่ค่อยได้ค่ะ ในตอนนั้น ในเวลาที่หนูอยู่โรงพยาบาลนะคะ มีพี่น้องทุกคนเลยค่ะ ทุกคนที่โบสถ์มาให้กำลังใจหนู แล้วก็อธิษฐานเผื่อหนูทุกวันเลยค่ะ แล้วสิ่งที่อัศจรรย์นะคะ ก็คือหนูหายไวมากเลยค่ะ หลังจากที่หนูผ่าตัดเสร็จ เหมือนหนูไม่ได้เป็นอะไรเลย ทุกคนคือตกใจเลยเวลาที่เบสไปโบสถ์อะค่ะ ถ้าใครเห็นตอนนั้นก็คือคิดว่าเบสไม่รอดแน่นอนค่ะ ซึ่งพอเขาเห็นเบสไปโบสถ์เขาอึ้งมากเลยค่ะ ในการที่เราพึ่งพาพระเจ้านะคะ เราเชื่อว่าสักวันเราจะหาย ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ เพราะว่าเราหายภายใน สิบ วันที่ออกจากโรงพยาบาลและพักฟื้นที่บ้าน แล้วเราหายไวมากเลย เพราะว่าทุกคนก็ยังอธิษฐานให้เราอย่างต่อเนื่อง และเราก็มีความเชื่อด้วยค่ะ ซึ่งในตอนนั้นที่เบสกำลังรักษาตัวอยู่นะคะ ก็คือเบสไม่มีรายได้และยังมีทั้งค่าใช้จ่ายเยอะเลยค่ะ คุณแม่ของเบสก็เลยตามเรื่องคดีให้นะคะ คู่กรณีอะค่ะ ก็คือไม่รับผิดชอบอะไรเลยค่ะ แล้วเราตามเรื่องเกือบสามเดือนแล้วค่ะ จากที่เราอะหมดหวังมากเลย เราสู้คดีแล้วเขาไม่รับผิดชอบเลย เขาให้แค่เดือนละหกร้อยบาทค่ะ ซึ่งมีพี่แก่อะค่ะ ที่อยู่คริสตจักรเมล็ดพันธุ์บายพาสอะค่ะ เขาช่วยหนูเรื่องคดีทุกอย่างเลยค่ะ จนประกันสังคมอะค่ะ มอบเงินให้เป็นจำนวนเยอะมากเลยค่ะ เรายังมีหนทางแล้วก็ยังมีความเชื่อว่าเราจะได้ ซึ่งเราก็ได้จริงๆค่ะ พอเรานัดคู่กรณีอะค่ะ มาที่ศาลนะคะ ในวันที่ศาลนัดฟังคำพิพากษา และศาลก็สั่งให้จำเลยจ่ายค่าชดเชยให้กับเบสจนครบจำนวนค่ะ ในวันที่เราฟังศาลตัดสินในวันนั้นนะคะ คือรู้สึกโล่งใจสบายใจมากเลยค่ะ ในความที่เราเชื่อว่าพระเจ้านั้นให้ความยุติธรรมกับเราค่ะ และปลดล็อกทุกอย่างเลยค่ะ ในวันนั้น เพราะว่าเราได้รับความยุติธรรมค่ะ หลังจากนั้นเบสก็ได้กลับไปทำงาน แล้วก็ใช้ชีวิตรับใช้พระเจ้านะคะ ตอนนี้เบสรับใช้อยู่ที่ โบสถ์คริสตจักรเมล็ดพันธุ์บายพาสนะคะ เป็นพิธีกรในบางสัปดาห์ค่ะ และยังรับใช้ที่คริสตจักรเมล็ดพันธุ์เชิงทะเลค่ะ เป็นครูระวีสอนเด็กค่ะในวันอาทิตย์ค่ะ ชีวิตก่อนหน้านั้นนะคะ เบสเป็นคนที่ใช้ชีวิตไปวันๆเรื่อยเปื่อยมากเลยค่ะ ไม่เคยมีเป้าหมายในชีวิต ซึ่งอุบัติเหตุในครั้งนี้นะคะทำให้เบสรู้สึกว่าชีวิตนั้นมีค่ามากเลย ที่เราจะมีโอกาสได้ทำสิ่งต่างๆ ขอบคุณพระเจ้านะคะทำให้เบสรู้สึกขอบคุณพระเจ้าในทุกๆวันค่ะ ในการใช้ชีวิตเหมือนเราได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ เราไม่รู้ว่าวันไหนจะเป็นวันสุดท้ายของเรา แต่เมื่อเราเดินติดตามพระเจ้า ให้เรามั่นใจว่าทุกๆวันจะเป็นวันที่ดีเสมอค่ะ และให้เราขอบคุณพระเจ้าทุกๆวันนะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ
ฉันซาบซึ้งในรักพระองค์ ขออยู่ในรักแท้ตลอดไป สันติสุขครอบครองและเติมเต็มล้นใจ อยู่ในรักที่สวยงามเสมอไป อยู่ในรักที่สวยงามเสมอไป